สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสงขลาค่ะ ก็เป็นซาลาเปานะคะ แล้วก็เป็นไอติมโคนสองชั้นนะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่ก็ช่วยให้ที่อยู่ด้วยนะคะ นี่เป็นชื่อลายน้องนะคะ ก็ที่สั่งไปนะ อย่างแรกจะเป็นไอติมโคนสองชั้นค่ะ แล้วก็เป็นแพนเค้กคูมะนะคะ คัพเค้กค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดราชบุรีค่ะ ก็เป็นข้าวเกรียบยืดสีขาวหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็อย่างแรกจะเป็นหมี่หูยาวค่ะ แล้วก็เป็นกูเดทามะนอนบนไข่ไซส์เล็กนะคะ เต้าหู้ไซส์ medium อันนี้จะเป็นเค้กคิตตี้นะคะ คัพเค้กติดโบ Post-it ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดตราดนะคะ ก็เป็นปังเนยสดนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเต้าหู้ไซส์ medium นะ ซาลาเปาค่ะ อันนี้น้องก็ยังไม่ให้ที่อยู่ก็ให้ที่อยู่ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นชื่อลายของน้องนะคะ ก็สั่งไปเป็นซาลาเปา แล้วก็เป็นข้าวเกรียบยืดสีขาวนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ก็จะเป็นซาลาเปานะคะ สีชมพูค่ะสองชิ้นนะ แล้วก็มีเป็นอุ้งเท้าแมวค่ะอีกหนึ่งชิ้น อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ก็เป็นอุ้งเท้าแมวค่ะ แล้วก็กูเดทามะนอนบนไข่ไซส์เล็กนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพค่ะ ก็เป็นกูเดทามะนอนบนไข่ไซส์เล็กนะคะ แล้วก็เป็นกูเดทามะไส้ไหลไซส์เล็ก คัพเค้กติดโบค่ะสองชิ้นนะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็ให้ที่อยู่ด้วยนะ จะเป็นชื่อลายของน้องนะคะ ก็อย่างแรกนะจะเป็นปังเนยสดค่ะ แล้วก็เป็นแอปเปิลนะคะ คัพเค้กติดโบ แพนเค้กคาบิ กูเดทามะไส้ไหลไซส์เล็ก แล้วก็เป็นเค้กคิตตี้ค่ะ อันนี้น้องก็ยังไม่ให้ที่อยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นชื่อลายนะคะ ก็เป็นกระเป๋าดินสอนะคะ นี่นะหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นซาลาเปา ปังเนยสด แอปเปิ้ล เค้กคิตตี้นะคะสองชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกแพนเค้กนะคะ โมจิยืดค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็อย่างแรกจะเป็นหมี่หูยาวค่ะ แล้วก็เป็นแอปเปิลนะคะ อังปังแมนนะคะ กูเดทามะนอนบนไข่ไซส์เล็ก Post-it มิกกี้เมาส์ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดปทุมธานีค่ะ อย่างแรกนะคะจะเป็นโดนัทคิตตี้ไม่แท้นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นปังเนยสด หมี่หูสั้นนะคะ ซาลาเปากูเดทามะนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโมจิยืด มินิปังปอนค่ะสองชิ้น แพนเค้ก แล้วก็มีเป็น Post-it หมีพูนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเชียงรายนะคะ ก็เป็นโดนัทคิตตี้ไม่แท้นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็น medium bun อิโมจินะคะแฮมเบอร์เกอร์ไซส์ medium ข้าวเกรียบยืดสีขาวนะคะ แล้วก็มีเป็นสับปะรด อุ้งเท้าแมวค่ะ สามชิ้น คัพเค้กติดโบนะคะสองชิ้น แล้วก็เป็นคัพเค้กแบบธรรมดานะคะหนึ่งนะ อันนี้จะเป็น Post-it ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดราชบุรีค่ะ ก็เป็นโดนัทคิตตี้ไม่แท้นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นข้าวเกรียบยืดสีขาว medium bun อูมามินะคะ โดนัทเนยสด Post-it ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดระนองนะคะ ก็อย่างแรกนะจะเป็นเค้กไอบูไม่แท้ค่ะ แล้วก็เป็นหมี่หูยาวนะคะข้าวเกรียบยืดสีขาวซาลาเปากูเดทามะ กูเดทามะนอนบนไข่ไซส์เล็กนะคะ medium panda bun โมจิยืดนะ แล้วก็อันนี้จะเป็น Post-it ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ก็เป็นหมี่หูสั้นนะคะ แล้วก็ข้าวเกรียบยืดสีชมพู อุ้งเท้าแมว แพนเค้กหน้าปอมปอมปุรินนะคะ อันนี้จะเป็นมินิปังปอนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าผ้าหูรูดนะคะ ไซส์เล็กนะ สั่งไปสองชิ้นค่ะ แล้วก็จะมีเป็นซาลาเปานะคะ สีขาว ซาลาเปากูเดทามะ ข้าวเกรียบยืดสีชมพู แล้วก็อันนี้จะเป็นข้าวเกรียบยืดสีขาวนะคะ สับปะรดนะ มินิปังปอนค่ะ นี่ค่ะทั้งหมดสี่ชิ้น แล้วก็เป็นมินิคัพเค้กติดโบนะคะสองชิ้น แพนเค้ก อุ้งเท้าแมวนะคะ แล้วก็เป็น Post-it หมีพูค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็อย่างแรกนะ อันนี้จะเป็นเงินทอนนะคะ ของที่สั่งนะคะจะเป็นกูเดทามะนอนบนไข่นะคะ ไซส์ใหญ่ แล้วก็จะมีเป็นมาการองนะ อุ้งเท้าแมวค่ะสองชิ้น คัพเค้กติดโบค่ะสองชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็น Post-it หมีพูนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ก็เป็นไอติมโคนสองชั้นนะคะ แล้วก็เป็นไอติมอ้วนนะ มังคุดค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นซาลาเปานะคะ มาการอง อุ้งเท้าแมว แพนเค้ก ขนมปังแผ่น แพนเค้กโดนกัด แล้วก็เป็น Post-it ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็อย่างแรกจะเป็นโมจิกูเดทามะยืดในแพ็กเกจนะคะ แล้วก็เป็นโมจิยืด อันนี้จะเป็นข้าวเกรียบยืดนะคะ แล้วก็อุ้งเท้าแมวค่ะสองชิ้น คัพเค้กติดโบนะคะสองชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็น Post-it สปอนบ๊อบค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดตราดนะคะ ก็เป็น อันนี้จะเป็นเค้กไอบูมไม่แท้นะคะ สตรอเบอรี่นะหนึ่งชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็นซาลาเปาสีชมพูค่ะหนึ่งชิ้น สับปะรดนะคะ แพนเค้ก อุ้งเท้าแมว แพนเค้กปอมปอมปูลิน คัพเค้กติดโบนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น Post-it สปอนบ๊อบค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็อย่างแรกจะเป็นมัฟฟินค่ะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็เป็น อันนี้จะเป็นเต้าหู้ไซส์ medium นะคะ ซาลาเปาสีชมพู ซาลาเปาค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นคัพเค้กติดโบนะคะ Post-it ค่ะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็ให้ที่อยู่ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นชื่อลายของน้องนะคะ ของที่สั่งนะคะ อย่างแรกจะเป็นไอติมจัมโบ้ค่ะหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นจัมโบ้แพนด้า bun นะคะ ซาลาเปากูเดทามะค่ะ ซาลาเปาสีชมพู ปังเนยสด อันนี้จะมีเป็นเงินทอนด้วยนะคะ แล้วก็เป็น Post-it ค่ะ อันนี้ยังไม่ให้ที่อยู่เหมือนกันค่ะ ก็อันนี้จะเป็นชื่อลายนะคะ ก็ที่สั่งไปนะจะเป็นซาลาเปาค่ะสีชมพู แล้วก็เป็น อันนี้จะเป็นอุ้งเท้าแมวนะคะ คัพเค้กธรรมดานะ แล้วก็เป็นคัพเค้กติดโบ แพนเค้กปอมปอมปุลินนะคะ แพนเค้กโดนกัด แล้วก็เป็นปังปอนค่ะ อันนี้ก็ยังไม่ให้ที่อยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นชื่อลายค่ะ ก็เป็นซาลาเปานะคะ แล้วก็จะมีเป็นคัพเค้กติดโบค่ะ คัพเค้กธรรมดานะคะ ซาลาเปา แพนเค้กโดนกัด แพนเค้กไมเมโลดี้ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอยุธยานะคะ ก็เป็นโดนัทคิตตี้ไม่แท้นะคะหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็เป็นคัพเค้กติดโบนะคะ อุ้งเท้าแมว Post-it ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ก็เป็นซาลาเปาสีชมพูค่ะ medium panda bun ปังเนยสด คัพเค้กติดโบค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดชลบุรีนะคะ ก็เป็นซาลาเปากูเดทามะนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ก็สั่งเป็นปังเนยสดนะคะ แล้วก็เป็นแฮมเบอร์เกอร์ไซส์ medium แพนเค้กปอมปอมปูลิน กูเดทามะไส้ไหลนะคะ อันนี้จะเป็นไซส์เล็กค่ะ แล้วก็เป็น Post-it สปอนบ๊อบค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ ก็อย่างแรกจะเป็น medium bun อีโมจิค่ะ แล้วก็จะมีเป็น medium ออนเซน bun นะคะ หรืออูมามินะ แล้วก็เป็นแฮมเบอร์เกอร์ไซส์ medium ค่ะ กูเดทามะนอนบนไข่ไซส์เล็กนะคะ ข้าวเกรียบยืดสีขาว แล้วก็จะมีเป็นแพนเค้กโดนกัดนะคะ นี่นะสองชิ้น แล้วก็เป็นแพนเค้กหน้าซานิโอนะคะ นี่เป็นปอมปอมปุลินกับคาปินะคะ อุ้งเท้าแมวค่ะสองคัพเค้กติดโบนะคะ อีกสองชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ นี่นะคะ ก็อย่างแรกนะจะเป็นหมี่หูสั้นค่ะ สองชิ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นหมี่หูยาวนะคะหนึ่งชิ้น โดนัทคิตตี้ไม่แท้ค่ะ ปังเนยสดนะคะสองชิ้น แล้วก็เป็นคัพเค้กคาบิค่ะ ซาลาเปา ไอติมโคนอ้วนนะคะ สามชิ้นค่ะ แล้วก็มีเป็น medium panda bun เต้าหู้ไซส์ medium กระดาษโน้ตเฮลโลคิตตี้ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ อันนี้คร่าวๆละกันนะ ก็มีเป็นกล้วยเด้งค่ะสองชิ้น แล้วก็จะมีเป็นข้าวเกรียบยืดนะคะ สีขาวนะ นี่ค่ะ แล้วก็เป็น สีชมพูนะคะ สีน้ำตาลค่ะ แล้วก็จะมีเป็นโมจิยืดนะคะ นี่เยอะมากๆเลยนะ นี่ด้วยนะคะ แล้วก็ อันนี้ด้วย แล้วก็จะมีเป็นอังปังแมนนะคะ มีหลายชิ้นนะ นี่นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นกูเดทามะยืดนะคะ ในแพ็กเกจนะหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นกูเดทามะยืนบนไข่ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโดนัทคิตตี้ไม่แท้นะคะ กูเดทามะนอนบนไข่ แล้วก็เป็นพวกผลไม้นะคะ จะมีเป็นสับปะรด มังคุด แอปเปิลค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกระดาษโน้ต My Melody ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสระบุรีนะคะ ก็อย่างแรกจะเป็นโดนัทคิตตี้ไม่แท้ค่ะ แล้วก็เป็นกูเดทามะยืนบนไข่นะคะ อันนี้จะเป็นเต้าหู้ไซส์ medium นะคะ ปังเนยสด ซาลาเปาสีชมพู สับปะรดนะคะ คัพเค้กติดโบ คัพเค้กธรรมดาค่ะ แพนเค้กคาบิ ปังปอน แล้วก็เป็นอุ้งเท้าแมวนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น Post-it ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ก็ที่สั่งไปนะคะ จะเป็นไอติมโคนจัมโบ้นะคะ หนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นโดนัทคิตตี้ไม่แท้นะคะ นี่นะสองชิ้นค่ะ ซาลาเปานะคะสองแล้วก็เป็นแฮมเบอร์เกอร์ไซส์ medium สับปะรด ข้าวเกรียบยืด กูเดทามะนอนบนไข่ไซส์เล็ก แล้วก็อันนี้จะเป็นกูเดทามะไส้ไหลไซส์เล็กนะคะ กระดาษโน้ตเฮลโลคิตตี้ค่ะ อันนี้นะคะน้องยังไม่ให้ที่อยู่ค่ะอันนี้จะเป็นเลข tag ของน้องนะคะ ชื่อลายน้องนะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้จะเป็นชื่อลายค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นปังยาวค่ะสี่ชิ้นนะคะ แล้วก็เป็นกูเดทามะนอนบนไข่นะคะ ไซส์ใหญ่ค่ะ สองชิ้น อันนี้จะเป็นเค้กไอบูไม่แท้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหมีหูยาวค่ะ ก็ของที่น้องสั่งนะคะอันนี้อาจจะรีวิวได้แต่ละชิ้นไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเยอะนะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นราคา สามสิบ ค่ะ ก็มีพวกโลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไอติมมากะลองนะคะ อันนี้จะเป็นราคา สามสิบ ค่ะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ มีเป็นกล้วยยืดด้วยนะคะ กล้วยยืดโดนัทคิตตี้ไม่แท้ค่ะ แล้วก็เป็นไอติมโคนจัมโบ้นะคะ นี่ ประมาณนี้นะคะ ก็นี่นะคะอันนี้จะเป็นราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นราคา ห้าสิบ บาทค่ะ ก็จะมีเป็นปังเนยสดนะคะ อังปังแมนนะคะซาลาเปา แล้วก็เป็นพวกผลไม้นะคะ ก็มีหลายชิ้นเลยนะคะ อันนี้จะเป็นราคา หนึ่งร้อย กับราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ราคา หนึ่งร้อย ก็เป็นจัมโบ้แพนด้าบันนะคะ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้จะมีเป็นพวกคัพเค้กคาบิกับไอติมคาบินะคะ แล้วก็จะมีเป็นเฟรนช์ฟรายราคา หนึ่งร้อย บาทด้วยนะคะ แล้วก็คนที่โอนมาหลังจากนี้นะคะ จะไม่ได้รีวิวนะ แต่ว่าก็ส่งพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้เหมือนกันนะคะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง สามสิบเจ็ด คนมากๆเลยนะคะ